สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำกับรถ Suzuki Celerio GL นะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่ผมเตรียมพร้อมจะส่งมอบ เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยครับผม สำหรับเจ้า Suzuki Celerio คันนี้นะครับ ก็เป็นรถเดิมๆอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่กำลังศึกษาหาข้อมูลตัว Celerio GL นะครับ หรือว่ารุ่นรองท็อปของเรานะครับ ก็ลองดูคันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ Suzuki Celerio GL นะครับ ก็เป็นตัวออโต้เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ก็มีพื้นฐานคล้ายๆกับตัว GA หรือตัวเกียร์กระปุกนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นล้อกระทะสีดำนะครับ พร้อมกับฝาครอบสีเงิน แต่ว่าในส่วนของมือจับแล้วก็หูกระจกก็ยังเป็นสีดำเหมือนตัว GA นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 1000 ซีซี 3 สูบ 12 วาล์วนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รองรับ 9591 แล้วก็ E20 นะครับ ถัดมาในส่วนของภายในนะครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ Vox Ceramic นะครับ เป็นบานหน้า 40% นะครับ แล้วก็รอบคัน 60% สำหรับตัว GL นะครับ ก็มาพร้อมวิทยุพร้อมเครื่องเล่น CD นะครับ แล้วก็แอร์แบบมือหมุน ส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Celerio GL นะครับ ก็คือการปรับมุมกระจกแบบก้านนะครับ อันนี้ใครที่ไม่ชอบเรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยถูกใจแน่นอน ในส่วนของที่นั่งโดยสารนะครับ ก็สูงโปร่งนั่งสบายทุกที่นั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวสูงตัวใหญ่นะครับ ก็สามารถขับเจ้า Celerio ได้สบายเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ สามารถทุกของได้ถึง 254 ลิตรนะครับ หากเราพับเบาะลงไปเนี่ย ก็จะสามารถจุของได้ถึง 726 ลิตรเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมียางอะไหล่พร้อมแม่แรงนะครับ ที่แถมไว้อยู่ใต้รถด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถเล็กใช้งานง่ายๆ ค่าดูแลรักษาไม่แพงนะครับ ผมก็ขอฝากรถ Suzuki Celerio GL ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 416,000 บาทนะครับ ส่วนสีขาวก็ราคา 419,000 บาท สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ